อ่ากับอีกเรื่องหนึ่งนะสิ่งที่คุณจุรินทร์แถลงตอนบ่ายบอกว่าเนี่ย
ครับ
กรณีการดูแลราคาไก่ไม่ให้แพงตามราคาหมูขึ้นไปเนี่ยก็ไปขอร้องผู้ประกอบกรมผู้ประกอบการแล้วอ้างอิงห้างค้าปลีก รายสามห้างนะคุณสุปัน แมคโครโลตัส แล้วก็บิ๊กซี
โอ้ย
เฮ้ยผมฟังแล้วผมช็อกนะคุณสุปานพี่ทวีในการที่รัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยบอกว่าเฮ้ยได้รับความร่วมมืออย่างดีนะแบบว่าโหยกย่องยกย่องชมเชยว่าบิ๊กซีโลตัสเอ่อแล้วก็แมคโครเนี่ยให้ความร่วมมือดีมากเฮ้ย
ขอความร่วม
แล้วห้างอื่นล่ะครับแล้วตลาดอื่นล่ะครับ
ไม่คุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพวกนี้นะ พวกทุนพวกนี้เพราะบางทีอันไหนที่มันถูกเนี่ยผมก็ขอเป็นผู้บริโภคที่ชาญฉลาดอันไหนที่มันถูก
เออ ใช่ใช่
ยุคแบบนี้ผมก็ไปซื้อกับเขา
เออ
ใช่ไหมฮะถ้าตลาดสดมันแพงกว่าแต่การที่คุณจุรินทร์ไปยกแบบนี้มันไม่ถูก
ครับ เออ
อะไรไหมเพราะคนพวกนี้เขาซื้อปริมาณมากจากผู้ผลิตเขาได้ส่วนลดมากกว่า
เออ ครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้าผมเป็นเซ็นทรัลนะท็อปอย่างเงี้ย ผมต่อไปนี้ผมไม่ให้ความร่วมมืออะไรกับกระทรวงพาณิชย์อีกแล้ว เออผมเป็นเดอะมอลล์นะมีเฟสมาร์ทผมก็ไม่ต้องให้ความร่วมมืออะไรกับกับกระทรวงพาณิชย์แล้วในเมื่อคุณ favor อยู่สามเจ้านี้ไงคุณก็ไปเหอะคุณก็ไปกับของคุณเลย
เขาอาจจะบอกไปคุยกับท็อปกับ
แล้ว
ในส่วนของท็อปกับ
เออ เฟสมาร์ทของเดอะมอลล์
แล้วหรือเปล่าแล้วไม่ให้ความร่วมมือหรือเปล่าเขาก็เลยไม่พูดถึงนะ
ครับ อืมฮึ เออ ครับ
คือประเด็นมันไม่อยู่ที่ไปขอความร่วมมือนะ
ใช่
ประเด็นมันคือคุณจะทำยังไงให้กับ
เออ
demand กับ supply มันพอกัน
อ่า
เออตลกมาก
ปัญหาที่มันขาดไปเนี่ยนะนอกจากโอเคบางทีวัตถุดิบเอ้ยผลผลิตอาจไม่พอแต่ปัญหาหนึ่งคุณต้องคิดกลับกันแล้วว่าที่ให้ความร่วมมือคุณเนี่ยเพราะเขาสต็อกไว้หรือเปล่า
อืม ครับ เออ
นะฮะมีการสต็อกที่ผิดระเบียบผิดกติกาหรือเปล่าอะไรต่าง
ครับ อืมอืม
นะฮะเสร็จแล้วถึงพอมาช่วยกลายเป็นได้ภาพไป
ครับเออ
หน้าที่รัฐมนตรีไม่ใช่ว่ามีหน้าที่มาขอไม่ใช่มีหน้าที่จัดอีเวนต์นะฮะ
เออ เออฮะ
ทำยังไงให้สินค้ามันพอ
ครับ
เหมือนกับ
ใช่
คือ
อย่างกรณีน้ำมันแพงเนี่ย
ควบคุมต้น แล้วมันต่ำ
สินค้าขึ้นราคา
เออ
จะถามว่าถ้าดีเซลลดสองบาทจะสินค้าจะลดราคาไหม
ครับ
อันนี้หน้าที่รัฐมนตรีพาณิชย์นะเพราะต้นทุนการผลิตคุณถูกลง
เออ ครับ อืม
นะฮะอันนี้คืออย่างนี้มากกว่าที่เป็นหน้าที่ของรัฐมนตรี
ครับ เออ
นะไม่ใช่หน้าที่ต้องไปเจรจากับคนนั้นคนนี้
นี่คุณ
อืม
นะฮะ
พี่
อืม
พี่
มันเป็นการแก้ปัญหาชั่วคราวครับ
ครับ ใช่
พี่ทวีและคุณศักดิ์ชัยนี่ข้อมูลด่วนจากคุณสุภัทราแฟนรายการเราเลย
ครับ
ตอนปาล์มโลละหกร้อยบาทตอนปาล์มโลละหกบาทปุ๋ยกระสอบละเจ็ดร้อย
เออ
ตอนนี้ปาล์มสิบบาท ปุ๋ยขึ้นไปกระสอบละพันสี่
อืม
อ่า
ครับ
แล้วคุณสุภัทราบอกเนื้อไก่ก็มีแค่ค่าย อ่า ซี พี แล้วเบทาโกไม่ใช่หรือที่ส่งขายทุกห้าง
ครับ
ไม่ไม่ทุกห้างไม่ไม่ทุกห้างคุณสุภัทราอันนี้ไม่ได้
เออ อืม
อานะ เอาเอาเรื่องจริงนะเพราะคุณศักดิ์ชัยพูดพูดกับผมเมื่อพูดในรายการชวนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืมอืม ครับ เออ
มีขายขายใหญ่ในวงการ
เออ
<laughs> เราคนหนึ่ง
<laughs>
ไปซื้อไปซื้อตับไก่ที่ ซี พี
เออที่ที่โลตัส
เออ โลตัส
ของซีพีอ่าฮะ
โลตัส รามอินทราร้อยเก้าใช่ไหม
ครับ
ปรากฏไม่มีก็เลยมาซื้อโลตัสเลียบคลองสอง
เออ เรียบคลองสองเออ
ปรากฏว่า
ครับ
เจอขาใหญ่รายละเอียดเข้าไปบอกเฮ้ยทำไมโลตัสสาขานี้ ซึ่งอยู่ในเครือซีพีมัน
เก้าเก้า เออเก้าเก้าบาท
ทำไม เออทำไมมีราคาแพงกว่าไอ้นู่นต้องสี่สิบบาท
ไม่มีของ <laughs> สามสิบบาท
สามสิบบาทใช่ไหม
ครับ
พนักงานบอกอ๋อไอ้ไอ้โลตัสนู้นมันไม่ได้ใช้กับมันไม่ใช่ตับ
เออ
ซี พี ครับ <laughs> แสดง ไม่ได้ส่งขาย
เออ ก็เนี่ยเนี่ยข้อมูลของคุณสุภัทราเนี่ยน่าสนใจมันก็คือย้อนกลับไปที่คุณจุรินทร์น่ะ
ครับ
ในฐานะที่คุณดูแลพรบ ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการแล้วบรรดาปุ๋ยเป๋ยเนี่ยมันอยู่ในห้าสิบหกรายการสินค้าควบคุมคุณปล่อยให้มันขึ้นไปได้ยังไงคุณไม่ดูแลมันเลยเหรอ
อ่า อ่า
เออ
คือ
นี่ไง
ที่บอกอ่ะมันไม่ใช่มาแถลงเรื่องของความร่วมมือมามามาเรื่องแถลงของความร่วมมือการที่จะแก้ปัญหาราคาสินค้าแพงเนี่ยมันต้องไปคุมต้นทุนการผลิต
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่า
เออ
มัน ต้นทุนในการผลิตมันมาจากเรื่องของ วัตถุดิบเนี่ยมันก็ต้องคุยว่าว่าจะทำยังไงให้มันต่ำถ้ามาจากเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย
อืม ครับ
ในฐานะที่พรรคคุณก็ดูเรื่องของกระทรวงเกษตรโดยก็ต้องไปคุยกันว่าจะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยในการผลิตได้ยังไง
อ่าฮะ
มันมันต้องไปคุยมันจะลดภาษีอะไรนำเข้าเครื่องจักรหรือมันจะ เรื่องของภาษีเครื่องจักรจากโรงงานในไทยก็ต้องทำก็ขนาดน้ำมันยังไป
อืม
เฮียขึ้นมาก็ลดสามบาทผมบอกว่าไอ้วิธีการแก้ปัญหาเรื่องน้ำมันแพงในลดภาษีน้ำมันดีเซลมันไม่ได้สะท้อนภูมิปัญญาอะไรหรอก
ครับ อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะมันก็คือว่าก็ลดภาษีต่อไปทุกอย่างจะใช้แนวเนี่ยลดภาษีที่ลดภาษีที่
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มันมันกลายเป็นเอ้ยแล้วตกลงยังไงกลไกในการควบคุมการผลิตกลไก การตลาดในการแข่งขันมีหรือเปล่าอย่างเนี้ยคุณสุภัทราบอกเนี่ย
ใช่
โลละโลละสิบปาล์มโลละสิบบาทแต่
ใช่ อืม
ต้นทุนที่มันสูงขึ้นคือปุ๋ยกิโลละพันอ่ากระสอบละพันสี่ มันขึ้นไปเท่าตัวกับราคาปาล์มเลยนะ
อืม ครับครับ
ปาล์มละหกบาทเจ็ดร้อย
อืม อืม
หรือเจ็ดร้อย
ครับเรื่องแบบนี้ไม่พูด
อ่าพอปาล์มราคาสิบ
ฝ่ายค้านก็ไม่พูด
มันขึ้นมาอีก
เออ
อีกเจ็ดร้อยอ่ะ
อืม ครับ
อีกครึ่งเลยนะ
เท่าหนึ่งเลยเจ็ดร้อยเป็นพันสี่
ถามคำถามกลับไปแบบที่พี่ทวีตั้งคำถามอ่ะ
ครับ
ชาวสวนปาล์มได้อะไรอ่ะเพราะไอ้ที่ได้มาที่ขายมาตอนนี้ไม่ต้องไปจ่ายค่าปุ๋ย
ใช่ เออ
มันต้องพูดถึงต้นมันต้องพูดถึงปลายทางสุดท้ายใครได้ประโยชน์
ครับ อืมอืม อืมฮึใช่
ใช่ไหมเนี่ยมันนี่ข้อมูลจาก ชาวสวนอ่ะคุณสุภัทราเนี่ยเป็น
เออ ครับเออ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาข้อมูลคุณสุภัทราไปเผยแพร่ใน
อ่าฮะ
เฟซบุ๊ก ผมนะ บอกความต่าง
<laughs> ครับ